สวัสดีค่ะ วันนี้โอพามารู้จักกับซีรีส์ญี่ปุ่นที่ทำมาแบบคล้ายๆสารคดีชีวิต เนื้อหาง่ายๆสบายๆ มีแค่1ซีซั่นเอาไว้ดูตอนกำลังกินข้าวคนเดียว ช่วยคลายเหงาไปได้พร้อมให้ energy บวกๆเลย ที่ทำให้เรานึกถึงขอบคุณอาหารที่เรากำลังกิน แล้วก็ ซึมซับกับบรรยากาศดีๆในชีวิตที่เราได้พบเจอ อย่างเช่นการเที่ยวในทริปเล็กๆ หรือได้ไปผ่อนคลายไปสูดอากาศริมแม่น้ำตามพื้นที่ที่มีหญ้าและดินธรรมชาติเล็กๆน้อยๆ ซีรีส์เรื่องนี้เนื้อหาคร่าวๆก็คือชายหนุ่มเนี่ยเขามีครอบครัวแล้ว เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดา แต่ลูกสาวกับภรรยาของเขาเนี่ยชอบไปทัวร์คอนเสิร์ตในวันเสาร์อาทิตย์ เพราะงั้นสองคนนี้ก็จะไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มก็เลยมีเวลาที่จะอยู่คนเดียว ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เขาก็เลยมีเป้าหมายเล็กๆ คือการเดินทางไปพักผ่อนในที่ที่เขาไปได้ไม่เกินงบเงินเดือนของตัวเอง เขานอนในรถเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและกิจกรรมที่เขาชื่นชอบก็คือการแวะทานอาหารในร้านอาหารใกล้ๆที่ที่เขาไปเที่ยว แล้วร้านเหล่านั้นก็มีทีท่าว่ากำลังจะปิดกิจการ ชายหนุ่มเรียกอาหารที่เขากินว่าอาหารใกล้สูญพันธุ์ โอขอบอกเลยว่าภาพสวย อาหารน่าทานมาก พอบวกกับประสบการณ์ที่โอเคยไปญี่ปุ่นมา ก็ทำให้คิดถึงญี่ปุ่นมาก แล้วก็คาดว่าอาหารในซีรีส์เรื่องนี้ถ้าได้ทานต้องอร่อยมาก เพราะอาหารญี่ปุ่นของจริงคือดีมากๆ แล้วถ้าใครเคยมีประสบการณ์ไปญี่ปุ่นด้วยกัน ก็ น่าจะเข้าใจสิ่งที่โอสื่อ ส่วนถ้าใครมาฟัง เอ๊ะ ยังไม่มีประสบการณ์ในการไปญี่ปุ่นไม่เป็นไร ขอแค่ถ้าคุณไปดูแล้วชอบจริงๆ อยากไปญี่ปุ่นจริงๆ ให้คุณตั้งใจเอาไว้ แล้วมันจะนำไปสู่การที่คุณตั้งเป้าหมายเล็กๆ ย่อมๆ เพื่อให้วันใดวันหนึ่งคุณ ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วถ้าชอบซีรีส์แนวชิลๆเรื่อยๆแบบเนี้ย ไม่มีเรื่องเครียดก็แนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้จ้า